ปัจจุบันสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า จังหวัดพะเยา มีแนวโน้มพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นตึงวัน โครงการ Thailand Smart Soldiers หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ จังหวัดพะเยา เล็งเห็นปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ทำสื่อความรู้ อินโฟกราฟิก ไปประชาสัมพันธ์ที่ตลาดน้ำมอพะเยา สื่อความรู้อย่างที่หนึ่ง การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สื่อความรู้อย่างที่สอง การปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันตนเองรวมถึงครอบครัวจากโควิด สิบเก้า ล้างมือที่ถูกต้องเจ็ดขั้นตอน ใช้สบู่หรือแอลกอฮอล์ล้างมือ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยสองเมตรขึ้นไป กินอาหารที่มีประโยชน์
แด่เธอผู้เสียสละ แด่เธอผู้มีจิตใจงดงาม เธอทำ
ก็ครับหมู่เฮาขอเป็นกำลังใจให้ป่อแม่พี่น้องกู้คู่กู้คนให้ผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับท้อได้แต่บ่ดีถอยลำบากแต่เฮาจะสู้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะคะของคนไทยในการป้องกันโรคระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ แล้วก็ลดภาระของคุณหมอนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ที่อดทนเสียสละ ต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า เพื่อคนไทยทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณคือฮีโร่ของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวพะเยาทุกทุกคนเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ We are for the encouragement of all people. We will get through in COVID nineteen together fighting. Thank you.
นักรบชุดขาว คุณคือฮีโร่ของพวกเรา สู้ๆนะครับ
รักตนเอง รักครอบครัว รักสังคม ด้วยการอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
เธอเหนื่อยหนักมากแค่ไหน ใครจะรู้บ้างนะ เธอยอมทำเพื่อคนมากมาย ส่งแรงใจ ไปแนวหน้า ส่งให้เธอผู้เสี่ยงชีวิต เธอผู้อุทิศ แรงกายใจให้สังคมเรื่อยมาส่งแรงใจ ไปให้เธอผู้มีจิตใจงดงามเกินกว่า
สวัสดีครับ
จะระวังตัว
อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าการที่ผมได้มาฉีด
เพื่อลดภาระให้
วัคซีนอ่าป้องกัน
ส่งแรงใจ
โควิด สิบเก้า
ไปแนวหน้า
อ่าในวันนี้นะครับผมก็ถือว่า
ส่งให้เธอผู้เสี่ยงชีวิต
ผมได้เป็นส่วนหนึ่ง อ่าที่ได้ช่วยเหลือสังคม
เธอผู้อุทิศ
คือ หนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถือว่า
แรงกายใจให้สังคมเรื่อยมา
ตัวเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน
ส่งแรงใจ
ต่อโรคโควิดสิบเก้า
ไปให้เธอ
ถือว่าเป็นการป้องกันตัวของเราเองจากโรคโควิด
มีจิตใจ งดงามเกินกว่า
สิบเก้า นะครับ และก็ถือว่า
จะระวังตัว
ตัวเราเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคม
เพื่อลดภาระให้
และบุคคล รอบๆตัวของเรา
เราจะร่วมมือกัน
นะครับ ผมก็อยากจะขอ
เพื่อลดภาระให้
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง นะครับ มาฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวของเราเองและ ประเทศของเราครับ ขอบคุณครับ
ส่งแรงใจ ไปแนวหน้าส่งให้เธอผู้เสี่ยงชีวิต เธอผู้อุทิศ แรงกายใจให้สังคมเรื่อยมา